ผ่านไปพระเอกนางเอกมอบเป็นความสุขความบันเทิง และที่สำคัญนะครับพี่น้องเฮามีงานวัดงานว่าสามารถเอิ้นหาหรือว่าจ้างหรือว่าอยากได้เอาไปพี่น้องเอาไป ประดับการประดับงานว่าจะเป็นหมอลองหมอลำและอีกอย่างหนึ่งเที่ยวงานวัดงานว่าบ้านเฮาสมัยตะกี้หรือว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นั่นก็คือเอกลักษณ์หรือนะครับผมของพี่น้องเฮามรดกไทยเฮาสร้างไว้สืบไว้นั่นก็คือด้านมวยไทยมื้อนี้นะครับพี่น้องเฮามื้อนี้ของเฮาหมอลำเพชรลำเพิ่นได้เอามาฝากมาตอนพี่น้องพ่อเป็นสังเขปสำหรับมวยไทยมื้อนี้นะครับพี่น้องเฮาสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะเอามาฝากมาตอนสำหรับมีดักแฟนเพลงที่มาทั้ง
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำดำตามแม่แม่พาดำเอาซ้ำนี่ละอย่าลองหลายเดี๋ยวอีแหล่มันไม่ได้เกิด
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่นยังครับนี่
ฮะ
แม่นยังครับ
นักพาก
นักพาก
นักพากเจ้าให้หูจักนักพากบ่
เอาคือสิว่านักพากจังสันเดี๋ยว
ฮะ
ผมประกาศบอกว่าเมื่อนี้สิเอามวยคู่เด็ดคู่มันไม่ให้พี่น้องเข้าเบิงสิเนี่ยครับ
แมนสีมีการประกาศแข่งขันแข่งมวยแข่งเลี้ยน้ำบัดน้ำว่าเขาก็ต้องมีผู้ภาค
เอาจังสันติครับ
มันก็ต้องมีภาคเจ้าเห็นเขาแข่งเลี้ยบนนี่จังวันที่11เขาเจ้าสิแข่งเลี้ยอยู่กีกุชินาไล่
วันที่ 11นี่
ก็คอยดีที่สิเป็นผู้ไปภาคเลี้ยว่าอยู่เดี๋ยวนี้
เอานี่กับผู้อีกหนึ่งผู้ภาคบ่ครับ
ป้าเจ้าบ่หูจักตีเดี๋ยวนี้
แต่ว่าข่อยเบิ้งแล้ว
ระดับโลกคนนี้พนักภาคระดับโลกดิ
นักพากย์ระดับโลก
นักภาคระดับโลก
โอ้ยอย่ามาหาตัวพี่ตัวน้องเพื่ออะไรต่อครับ
เอาตัวจังไหนบ่ว่าอยู่ใสอยู่ใสเขาเจ้าแข่งหยังแข่งขันตีหมอกตีมวยกับข่อยได้เดี๋ยวนี้
อายครับ
โอ้ย
เอา ผมว่าเบิ้งหน้าตาละหุ่นฮะ
เดี๋ยว เอื้อนไม่ก่อน เอื้อนไม่ซะก่อน
เอาเอิ้นว่าจังใด
เอื้อนไม่ว่างันเอื้อนมาจังไหนว่างันนี่
เอิ้นอายครับ
เอื้อนจังไหนกันเลี้ยตัวขนตาข่อยได้ไหม
ผมเบิ่งจากสันหรอกะโอ้ยรูปร่าง สุดยอดครับสงสัยเป็นนักมวยเก่าพร้อมได้นี่ผมว่า
กะจังได้กลายมาเป็นนักพากมวยแต่ก่อนกระสวกมวยแต่ว่าเป็นมวยแม่ดิ
แต่ว่าผมเบิ่งแล้วบ่แม่นนักพากย์ดอก
มันเป็นจังไหน
ผมว่าบักพากผัวอีดาวพระสุขคักนี่แล้ว
โอ้ยกะสิว่าพูด แตะกอนกับข่อยก็เป็นถึงนักมวยผันตัวจากนักมวยก็มาเป็นนักพาก
ผมว่าบ่แม่นดอกอีกอย่างหนึ่ง
บ่แม่นจังไหนเดี๋ยวนี้
ย้อนว่าเฒ่าแล้วเขาเลยบ่เอาตี
โอ้ยเท่ากันตะเกียงบ่ธรรมดานักมวยข่อยนี่ป้ายตุข่อยบ่ตีได้มวยไทยมวยผู้ชายข่อยก็บ่เอาแล้วซุมือนี่
เอามันคือวางสัน
มันตีกันคือมันหยอกกันนี่ได้เดี๋ยวนี้
เอา
ขึ้นไปอ้อจออ้อจออ้อจอสับศอกเปาะลมแต่งลงมาแต่โยกแหลก
โอ้ยมันเป็นลีลาลวดไล่ของเขาก้อนสิตีสิเนี่ย
บัดนี้มาฆ่ากันตีแต่ไปตีสับศอกแกะซ้ำนี่แม่จังไดสิไปนอกมันบ่ไร
เอาบ่ได้ตีครับ
อันขันว่ามวยผู้ยิ่งก็คือกัน
มันเป็นจังไดครับ
ตีกันมาสนใหญ่ข้อกันอยู่เสีย มันกับอะไรมันบ่ได้อรรถรส
เอาคือเจ้าเขาเป็นไงข้อกันเดี๋ยวนี้
มวย
มวยยัง
ซะนี่
<laughs>
แต่ขันมวยข่อยมวยกระเทยนี่ตีกันขากันดูดันขาเป็นขาตีเป็นตีศอกเป็นศอกเขาเป็นเขา
ว้าวอยู่นี่เป็นนักพากย์เอานักมวยมาพร้อมตีเดี๋ยวนี้
เอานักมวยมานำกรรมการมาพร้อม
เอาคันว่าเอานักมวยมาแล้วใส่นักมวยจะใส่ขึ้นมาผู้เดียวสัตว์
ก่อนเสียนักมวยข่อยก็ต้องมีกรรมการ
เอา
การที่ชกมวยต้องมีกรรมการมีคนภาค
มีนักพากย์แล้วต้องมีกรรมการอีก
มีกรรมการพร้อม
อาสันเฝ้าเอิญออกมาครับผม
อ่ะกรรมการ
พี่น้องเขาอยากเบิ้งอยากเห็นแล้วนี่
ถ้าเบิ้งกรรมการกรรมการกับบธรรมดากรรมการระดับโลก
ฮะกรรมการระดับโลก
การมาค่ายมวยข่อยมีแต่กรรมการระดับโลก
เวทีระดับโลกคุณนะ
เวทีระดับโลก
ปาด
เคยไปตัดสินในวัดไม้ไทสัน
ฮะ
เคยไปตัดสินในวัดไม้ไทสัน
ปาดนั่นเลยบ่
ช่วงไม้ไทสันกัดหูเขานั่น
โอ้ย มีไม่อย่างบาดนี่
ฮะ
ฮะ เอามาเห็นเล่าเนี่ย
ไม่คือบอกมานะไม่
กรรมการครับผม
โอ้ยอย่าว่าตัวพีตัวดอกพอดอกพีผมเบิ่งหน้าแล้วไม่เป็นกรรมการดอกนี่
ครับ
เบิ่งคักๆแล้วไม่ยังหัวบ่นี่
คือไปครับ
แม่นจิบโปมคักๆนี่แล้ว เอาคำว่าเป็นกรรมการเจ้ามาแต่ไข่ได้กรรมการนี่เอา
ไข่ซอยกินเกี้ยงครับ
สอกินเกี้ยง
ครับ
โอ้ยผมว่าบ่แมนดอกตัวอีกแล้วนี่เบิ่งคักๆเรากินบ่ขี้คักๆนี่ ฮะ
เสียผมเลยครับเนี่ย
เอาจากสอกินเกี้ยง
ครับ
ภาคดีตัวโอ้ยตัดสินดีตัว
ครับผม ครับ
แสดงว่าหากินน้ำกันบ่นี่เหรอ หากินน้ำกันตี
หากินน้ำกัน
โอ้นักพากย์กรรมการ
ผู้ภาคกับภาคระดับโลก ผู้ตัดสินกรรมการระดับโลกบ่เสียเวลาเปิดตัวเลย
โอ้ เอาออกมาเอามาเอามา
นักมวยมุมแดง
อยู่มาตั้งแต่ตั้งวงพระเอกโตกงก็เล่นมาแล้ว
คือบ่นอกบ่
แนวอื่นก็เฮ็ดคือคันตัดหญ้าว่าสันเอาจนเบิดเจียงเครื่องเสียงต้องอาเมเจออีพอเพิ่นเหอ10 ตู้20 ตู้ ลูกน้องบ่มีมองอยู
คักที่ได้นักมวยข่อย
่ คอยมาคิดดูโอ้ยเป็น
มักมวยข่อยนี่ตีเป็นตี
ปานันตี
ตานาย
ซกเป็นซก
หลายเรื่องหลายราว
โอ้บ่ได้
ซกเป็นซกสู้เป็นสู้
คือกัน คันสีว่านั้นก็ยานเพิ่นไล่ออก
บ่ไว้ไรบ่ไว้ไรครับผม
คันสีเว้าเวทีนี่ดอกคอยปากบ่ออกย้ายหน้าย้ายหลังตีมานี่ตีหยุด มาแล้วค่ะ
เ
สวัสดีค่ะ
ดี๋ยวเดี๋ยว
หัวแห้งแต่เท่าแม่
เดี๋ยว
อะไรคะ
ประกาศเอานักมวยมุมแดงไหม
เอากับนักมวยเหรอคะนี่ เอา
นักมวย
บอกว่านักมวยจี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นักมวยมุมแดงเด้ครับ
เอาไว้ว่ามันฉันหลงจีค่ะ
เฮ็ดให้มันสมชื่อค่ายเขาเฮ็ดให้มันสมชื่อกรรมการระดับโลกนักพากย์ระดับโลก
ว้ายประเภทตีมวยฉันหังมันให้ก็เห็นหน้าฉันนี่ค่ะ
เจ้านี่บ่
ค่ะ
เจ้าอย่าขายหน้าขายตาข่อยเด้อ
บ่ต้องขายเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ละ
สัมภาษณ์เล่ามาจากค่ายใด
เดี๋ยว
โอ้ยหัวแห้งแต่ว่าข้าหมาเฮียได้ไหม
เป็นนักมวยอีหลีบ่ครับนี่
ค่ะนักมวยอีหลีเหรอค่ะคันนักอัน บอเล่ว่าเป็นนักชีหรอค่ะ
<laughs> ผมว่าพ่อแมนดอกเบิ้งจังหนึ่งคือพวกกินมาราธอนไปจังสั่น
ไม่ยัง โอ้
เบิ้งปากเนี่ยแกเป็นหอดกกหูพุ่นนะ
เป็นไหน ว่ากินข้าวข้ามกองพุ่นละค่ะ
ฮะ
กินข้าวข้ามละกองพุ่นละค่ะ
เอาเว่าไปเว่าว่า
ฮะ
เจ้ามีชื่อเสียงเรียกน้ำว่าจังได
อันซื้อใครเขาเจ้าตั้งให้สอวิหกน้อย วิหกน้อยสอกระทิงโทน
ฮะ
วิหกน้อยสอกระทิงโทน
อ๋อวิหกน้อยสอกระเทียมโทน
กระทิงโทน
กระทิงโทน
กระทิงค่ะว่ามันคุ้ยนะค่ะ
โอ้ กระทิงตี
จ้ากระทิงค่ะ
โอ้
ตะกอนคายนี่ดังคัก
แมน
มันเป็นจังไดครับแบบนี้
ให้ว่าเอานักมวยผู้ใดไปตีไปขาเขานี่นอกปัด
นอกเบิด
นอกเปิด
ปาด
วางสองสามมือว่าหันนี่ไปตีอยู่จังหวัดเลย
ฮะ
ไปตีอยู่จังหวัดเลยสองสามมือว่าหันนี่
ไปตีอยู่จังหวัดเลย
ตายผุนมุมน้ำเงินว่าหัน
เอาคือเสียว่าคักแท้
รถเขาตามเสาไฟ
5 ขวบ
โอ้ยนึกว่าสิเก่งอีหลีเนาะ
ข่อยเอาสูตรมาอยู่ข่อยเปลี่ยนสูตรจะบาทก็เด้อ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อะไรคะ
ถามซื้อเสียงแล้วสัดส่วนน้ำหนักเจ้าเท่าไหร่
น้ำหนักสร้างไว้ก่อนตายเหรอคะ
ปกตินักมวยถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาต้องชั่งดูน้ำหนักสัดส่วนก่อนว่าจะขีดจะขีดจะขีด
โอ้ยขีดพระบอนบักพีกเด่นนี่ สร้างไว้แล้ว
ฮะ
สร้างไว้เท่าไหร่
ฉันสร้างไว้15 15 15หัวงัวคันไถค่ะ
โอ้
การเป็นนักมวยมันก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมออกมาต้องมีน่วมใส่มือมาใ
เออ
ที่เอา
ส่กางเกงนักมวยสีแดงไม่แม่นจะออกมาเอ๊ะ
เจ้
มันบอแมน
จับให้ข่อยนะค่ะข่อยเปลี่ยนสูตรเจ้าบาทก่อน
เอากรรมการ
เอาเปลี่ยนสุดเปลี่ยนสุดเร็วๆ
อย่ายืนอยุดซื่อๆมาถือไว้
เออ
แก้ให้นั่งนะคะ
ฮะ
กรรมการถือไว้
แก้ตี
เอาเปลี่ยนสูตร
โอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอดดีๆถอดดีๆโคโชโคโชโอ้ยห้าขวบหลักมึงเอ้ยเนาะ
โอ้
อีหยังทางคนฉันค่ะขึ้นนะเจ็บเจ็บ
เขาแก้ผ้าให้เอาเปลี่ยนสูตร
มัดแน่นแมดแน่นให้แม่นขาดวะนี่แม่เอาเปลี่ยนสูตร
กรรมการมันเขียนเด็กนะคะ
เอาโอ้ยเนาะบอเรียบร้อยยังจักอย่างเลยออกมากก็ได้
เอา ให้ขอคือการเปลี่ยนสูตรเขาจะมาเฮ็ดโซ่ผีโซ่น้องบ่ได้
มันเจ้าเฮ็ดจังใดครับ
ใส่หูใส่ตามันบ่ดีเอา
ฮะ
เฮ็ดผ้าม่านให้นักมวยเขาเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวนุ่ง เอาไว้ก่อน
โอ้ย สิไปเฮ็ดจังสี่บ่ได้เด้นี่ สู้สายตาพี่สายตาน้องสายตาทั่วโลกทั่วประเทศนี่
สู้สายตาพี่สู้สายตาของย่าเฮ็ดไปทั่ว
เออ
เอาเปลี่ยนส
โอ้ยคิดจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดวะนีู่แม่ห่วย
ตรขอบคุณแม่แดงแท้รางวัลน้ำใจค่ะ
เอา
เอา บ่มี
ฮะ อะไรก่อนครับ
เห็นขวักมือไวๆขอไว้ไม่เอิ้นข่อยไม่เอาติบ
ผมก็เลี้ยวว่าแม่นคักๆเด้ผมจะกันแลนมานี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ตายตาย
ว้ากะเห็นยานกูอยากอายสูคนเนี่ยสู
โอ้ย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 
เขาได้
เฮ้ยแม่มึงเกือบง่ามกูหลุด
สิเห็นจิงโจ้นั่ง
โอ้
เอาไหมเอาไหมขอโทษขอโทษ
เปลี่ยนดีๆนะเปลี่ยนส่งเสริม
เดี๋ยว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 
อย่างค่ะ
ปาดนุ่มสิครับนี่
นมนะค่ะบอกย่อว่าเป็นทั้งทีหรอกค่ะ
ถือไว้
ก็แดงกันในหัวฉันเหรียญรู้เนาะค่ะเปลี่ยนดีๆนะโอ้ยเนาะ
เอาเปลี่ยนสูตร
อย่า
ฮะบ่แมนนี่บ่แมนคือบ่หันก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้ โอ้ยหาขวบย้ำเปลี่ยนสุดกับเฝ้าเปลี่ยนเฝ้าแล้วเนี่ยเปียง
ว้าย ลงไปหาสแต็กหยังเดี๋ยวนี้
วังหันก็ว่าแม่นนั่นไอ้บาวี่ขวักมือใส่ข่อยไวๆข่อยว่าแม่นได้ไปเอาติบ
ว้ายพนังบังซื้อๆเพิ่นว่าให้ดอก
โอ้ยบัดได้แท้แม่เรียนฟ้าเบียร์ เงือดไหล
ไหนล่ะพูดสิท่าชิงฉันมือนี่ค่ะ
ฮะ
ผู้ใดสิฉันในตีผู้ใดนี่ค่ะ
ต่อไปพบกับน้ำมวยมุมน้ำเงินอุ้ยเสียงหลุด
นำผ้าพี่น้องเข้ามาพบพ่อกับนักมวยมุมน้ำเงินครับพี่น้องมุมน้ำเงิน
มุมแดง ไปให้ประกันเซน่วมให้อยู่ทางพุ่น
สงสัยสัดส่วนต้องดีหุ่นต้องดี
แน่นอนนักมวยผู้นี้เป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแรงมาก
ถ้าชิงพร้อมตี
ท้าชิงแข็งแรงให้ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่แล้วแบก
ปาดผมว่า เอาไม่หยังบานนี่ ตาย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อย่าเผาอีหามึง
หมอ
ยังอ่ะ
มาตีเพิ่นได้หนังเนี่ย
เอากูว่ามันครูถ่ายชิงกูแหม
โอ้ยมึงกับว่าเบิ่งฟ้าเบิ่งไฟอีหยังเนาะ เอาไปโรงพยาบาลใช่ไหมลูกใช่ไหมอ่ะโอ้ยกรรมการเอาเราไปส่งเนี่ย
แม่มึงเอ้ย กูไม่ได้เป็นครูชก
ไม่ยังอ่ะ
กูเป็นผู้ภาค
โอ้อีภาค
ผู้ภาค
โอ้ผู้ภาค ว่าจะหัวแห้งไรแม่มันจะแค้นน้ำลาย้
โอ โอ้ว่าแมนวินไฟบ่แมนได้บ่งัน
ป้าดโถเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยสมจริงบ่
น้อยใจ แม่ยา ขอหาบ่ปันหน้าให้ลูกไผ่ สรรหาแต่แนวเว้าใส่ เหลือใจกระจัง
แม่นหยังอีก
ฮะ
แม่นหยังอีกบัดนี้
สปอนเซอร์ตัวคันนี้สปอนเซอร์
ป้าดโถ มวยครูนี่มันเป็นของเล่นของหัวเด้ครับนี่มีฮอดสปอนเซอร์
มวยแท้เขาเป็นจังสี่
แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ยตายแล้ว
นักมวยหลีกไปขอสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
ป้าดโถ
เออ
เอ้าสวัสดีค่ะมารับสิ่งบ่ค่ะนี่
เอา มึงแลนลงไปหยังอีก
โอ้ยอย่าเห็ดกูแห้งไหลกูแห้งลอยอยู่
เอา
เอาขึ้นมาขึ้นมาทุกคน
เอามึงตายบ่
ขึ้นมา ขึ้นมาดีๆฮึบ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 โอ้
โอ้ยหอดไงบ่เนาะ โอ้ สู้ เฮ็ด
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์มันให้ข่อยนะ
เดี๋ยว อัน
ข่อยหลง
นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับ
ค่ะ
มีชื่อเสียงเรียกหน้ามาจังไหนครับ
หอบดูกศิษย์พ่อพรชัยค่ะ
ฮะ
หอบดูกศิษย์พ่อพรชัย
หอบดูกศิษย์พ่อพรชัย
ค่ะ
พรชัยไหนครับ
พรชัยสารบัญผู้แต่งก่อนนี่ละ
โอ้มันคือเหรียญของสูงแต่มื่อนี่
แม่
ฮะ
ผมว่าบ่แปลกดอก
เป็นหยัง
หุ่นทรงคือกันอยู่
ก็กินข้าวกับตกปลาตึกแหอยู่น้ำกันอยู่เรื่อยอยู่ ปาดแต่ว่าสปอนเซอร์
มีชื่อเสียงเดี๋ยว
ฮะ
มีชื่อเสียงว่า หอบดูกศิษย์พ่อพรชัย
ค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงหุ่นสัดส่วนเท่าไหร่ครับจักขีด
16 16 16 8ตานกปากห่างค่ะ
โอ้ยมันสูตรปุ๋ย
ตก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 
เฮ็ดแห้งหลายโว้ยเนาะ
เอา มันได้โอกาสดิ
โอ้ยเนาะแห้งลอยอยู่
เดี๋ยว
สมทบไว้
มาโซกนี่คิดว่าศิษนะเขาบ่นี่ฮะ
โอ้ยบ่ว่าสนาค่ะเมื่อวานนี่ฉันไปรับจ้างนะคะ
ฮะ
ฉันที่บอกว่าฉันไปรับจ้างค่ะเมื่อวาน
ไปรับจ้าง โซกมวยเนี่ย
บ่แม่นค่ะ
เอาเฮ็ดหยัง
เห็นลอยๆจริงๆค่ะไปรับจ้างเตะกูบักเข้าขาด18 ต้นค่ะเมื่อวานนี่ค่ะ
ห่วย
เตะโกบอกเผา
ค่ะ
ปาดลอยลอยยังซี่นี่
แม่นค่ะ
บุ้ย
กันยังว่าบ่ท่าประดาผู้ตาคิงแต่ว่าอยากฮู้ว่าสปอนเซอร์มื้อนี้เขาเจ้าสิมาสนับสนุนอีหยังเฮาแน่
เอา
อย่ามองตาจิ้มลีหยิกหีแม่ชี
เอาสนับสนุนยังกับจังหูตัว
ฮะ
สปอนเซอร์ครับ
บอโศกมาสิสนับสนุนเดียวเนี่ย
เอา
เอา
ส่งอันเว้าไปเลยเอี้ย
เฮ้
สนับสนุนหยังครับ
มีอย่างมาสนับสนุนกับกิจกรรมมื้อนี้
เอา กิจกรรมมวยมือนี้
กับไฟนี่แม่น
สนับสนุนแม่นบอ
แม่น
กูก็มีสนับสนุนเนาะเอี่ยเนาะมึงอย่าปากมึงยืนอยู่ซื้อ
เอา
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะขอบคุณน้ำปลาตาปลาตั้งโกค่ะ
ฮะ
เค็มทุกหยดสกปรกทุกขวดค่ะของแท้ของจริงต้องมีขี้แมงวันอยู่ที่ปากขวดนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้มันมีอยู่ตีเดี๋ยวนี้
เอากระมีตัวกูจังว่าเนาะเอีย
จักแล้วบ้านคอยน้ำท่วมเขาเอาแต่ปลาคอปลาเข็งเพื่อได้เฮ็ดปลาแดกบ่เคยเอาปลาตรงโกอีตักเทีย
อ้าวปลาคอปลาเข็งมันหายากนะมันถ่วมันหนีไปนั่นน้ำถ่วมเบิร์ดพิตาปลาตังโกหรืออยู่น้ำมูนี
โอ้
น้ำ
อันแล้วแล้วไปค่ะแล้วไปค่ะ
เดี๋ยวน้ำปลายี่ห้อนี่เพิ่นผ่านสสส
สอสอสอ
สามสอครับ
สามสอ
โสกปรกโสกมกโสโครกครับผม
โอ้
ผ่านเรียบร้อย
คล้ายๆกับออย
แมนครับ
มีอีกจ้ามีอีก
เอาไม่ยังครับพี่ไม่ยัง
มีอีกคือสิหลายแท้เดี๋ยวนี้
ไว้มันละแนวสนับสนุนหลายเถอะ
เอ้า
ขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลักค่ะยาหม่องตาพระฤาษีเกาหึงแม่ชี ของแท้ของดีต้องมีรูปพระฤาษีเกาหึงแม่ชีอยู่ข้างขวดค่ะ
พระฤาษีเกา
เกาหูเกาหู
เกา หู
เออ
เข้าใจกันโลด
หูกะว่าหู
จะเผาค่ะจะเผาค่ะถามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เสมูฉันตีย่ำไหนค่ะฉันที่เฝ้าไปวิน้ำบอกกันค่ะ
เอา
น้ำท่วมตี
เบิดไป
ยังอีกเรื่อย
เอา
ขอบคุณสปอนเซอร์หลักค่ะหมอยสีเหลือง ฮะ
ไม่เอามาโอ๊ยไอ้นี่ละกรรมการปากกูสิเบิ่ง
โอ๊ยก็จะเป็นผ้ากันคืนลึกเนาะ
ไม่ยังหมอยสีเหลืองค่ะ
ข้าวโพดอบกรอบค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ง่ายพูดป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ผ่านไปครับพี่น้องครับผู้สนับสนุนหลักด้วยการชกมวยจัดมวยขึ้นในครูเอกมือนี้ครับผ่านไปแล้วทั้ง3นะครับผู้สนับสนุนหลักของเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ
แต่ว่าก่อนสิมีการชกมวยยกแรก ชมการไหวคู่เด้มวยเพิ่นสิมีการไหวคู่
แม่นบ่ครับ
แม่นไหวคู่ของนักมวยมุมแดงและมุมน้ำเงิน ลีลาการไหว้ครู ระหว่าง นักมวยฝ่ายแดงกลุ่มที่หนึ่ง ครับลงครั้งที่สอง ครับลงครั้งที่สามฝ่ายมุมน้ำเงินเดินเลาะเชือก ฝ่ายมุมน้ำเงินเดินเลาะเชือกยางเลาะเสียก มึงหูจักยางเลาะเสียกมึงฟังคำกูเบาในเปียงเดิน ฝ่ายมุมน้ำเงินเดินเลาะเชือกมา เดินเลาะเชือกมา เดินเลาะมาเดินเลาะมาแม่ เดินเลาะเชือกมาเจอฝ่ายมุมแดงเจอฝ่ายเดี๋ยวกูประกันได้บอกโศกอยู่
เอา
ฝ่ายน้ำเงินจะเดินกลับมาอีกครั้งเลาะเชือกมาเลาะเชือกมาส่วนนักมวยมุมแดง ไหว้รำไหว้ครูอย่างสวยงามและเขาก็จะไหว้ครูใน โอ้ยกูเบิ่งท่าบ่ออก นักมวยมุมแดงไหว้ครูเดินเลาะเชือกไปหามุมน้ำเงิน ฝ่ายแดง เดินเลาะเชือกไปหามุมน้ำเงินย่างไป ย่างไป ย่างไป ย่างไปใส่ไปข้างทวน ตึ้ง อ่ะ มันพ่อตีตั้งแต่กูบอกเขาโชคคุณ
กรรมการแม่มึงเดียวไหนมูตู่พระท่านโศกมูตู่ของกระไหวว้าย
ผมทดสอบครับ
พ่อตั้งแต่ข่อยบอกว่าโศกเขากำลังสิโศกอีเจ้าเคาะละครั้งแมงเลย บ่ให้เขาตีกัน เข้าใจบ่ เอาไหม อ่ะ ต่อไป เข้าน้ำ กรรมการเข้าน้ำไปข่อยเนี่ยข่อยบ่มีคนเข้าน้ำไปข่อย มุมน้ำเงินมุมน้ำเงินก็ไปนั่งเก้าอี้พุ่นไหม พุ่นมองนางไปพุ่น กรรมการเข้าน้ำ มุมแดงขอบคุณกรรมการ ผู้มีเกียรติคุณเข้าน้ำ ในยกนี้ก่อนจะเข้าการชก1 2 3หลังจากเสร็จจากเข้าน้ำให้ มุมแดงก็จะเป็นการไปเข้าน้ำให้กับมุมน้ำเงินขอเชิญกรรมการเห็นมุมน้ำเงินมาพูน ก็เป็นการเข้าน้ำให้กับมุมน้ำเงิน กรรมการจะเข้าน้ำให้กับมุมน้ำเงินเข้าน้ำฟ้าวเขา ฮะ
จังใดนี่ครับ จังใดนี่ ผมกรรมการนี้ครับ
ต่อไปกรรมการจะเข้าน้ำให้กับมุมน้ำเงินสีซ้ายสีขวาตกเข้าไปลึกๆตกเข้าไปลึกๆนับ3ขอเชิญนักมวยมุมน้ำเงินและมุมแดงเข้าสู่กลางเวที เราจะเริ่มชกในยกที่หนึ่งกรรมการลั่นระฆัง มาทางพี่ กรรมการ จับนักมวยตรวจน่วมก่อนเขาเอาหยังเสียงไว้ในหันบอ ตรวจน่วม มีการจับกระจับตรวจกระจับ ยกที่หนึ่งก็จะเริ่มขึ้น <laughs> ก็เลยลืม ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น นักมวยมุมแดงและมุมน้ำเงินเดินขยับเข้าหากันอย่างสวยงามบอกขั้นใดบอกตียกแรกต้องดูเชิงกันก่อนนักมวยมุมแดงและมุมน้ำเงินเดินวนวนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวายังเชิงมุมแดงยับซ้ายยับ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 ซ้ายมุมแดงยับซ้ายมุมน้ำเงินยับขวามุมน้ำเงินยับขวามุมยับหมูจักยับว่ามึงอย่าเตะเขาลอยลอยยับ ฟังย้ำกูพากูบอกว่ายับกะยับ มุมแดงยับซ้าย มุมแดงมุมแดงตั้งท่ามุมแดงตั้งท่ามุมแดงตั้งท่ามุมแดงกอดคอ กอดคอกอดคอตีเข้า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  ตีเดี๋ยวไปตีกันอยู่พุ่น ไปตีกันอยู่พุ่น ขอบคุณค่ะ ฮะ โอ้ มีอัดฉีดขนาดบอกขั้นได้แตกนี่นี่ <laughs> กรรมการเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยเอาผ้ามาเช็ดน้ำ กรรมการเอาผ้ามาเช็ดน้ำ เอาสินเย็ดแม่งมาเข้าแตกปฏิบาทนี่ มันก็ถือเล็กโพด ขอบคุณรางวัลอับฉีด บักมากหนึ่งพวง ผู้หนึ่งพวง แกงพูนไม่บอลนั่น แกง <laughs> ปาดมาสวรรค์ผู้เอามาอัดฉีดแถบาทนี่บักมากเฮียกรรมการไปเก็บให้เขาพุ่น เอา บ่ได้เห็นหยังดอกกูจะเก็บแตะหมากหมากอยู่นี่ละมัน ฮะ แล้วว่าบ่ให้ออกซื้อแล้วว่าเราซื้อว่าปอ
โอ้ย บ่ออกแล้วสิแตกออกแล้วต้นนั่นน่ะ
จักแล้วเราบอกข่อยไปหลังเวทีว่าเจ้าจะบอกเพิ่นแล้วบอกข่อยซื้อว่าปอวางใช่ไหม
ขอบคุณค่ะคุณแม่ปอนะคะ
แล้วบ่ให้ออกซื้อ บ่ให้ออกซื้อ
บอกซื้ออะไรเจ้าบอกไปแล้วเถอะฮะ
เอาติ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยกที่สองเหรอ
อันว่าหันนี่มันบ่มีในสคริปต์เฮาเด้
เห็นมึงมืนอยู่ เอายกที่สองกรรมการลั่นระฆัง เมื่อกี้ยังเป็นการอยู่เชิงอยู่ต่อไปเราจะเริ่มมันขึ้นเรื่อยตีเทียเดียวยกที่สองมุมแดงและมุมน้ำเงินขยับเข้าหากันมุมแดงและมุมน้ำเงินขยับเข้าหากันมุมแดงและมุมน้ำเงินขยับเข้าหากันตอนนี้ มุมแดงต่อยขวา ไม่ลงมุมแดงต่อยขวามุมแดงต่อยขวาต่อยขวา อึบ มุมน้ำเงินมุมน้ำเงินต่อยขวาต่อยขวา มึงใบยินกูบอกมึงต่อยขวามาเลย มุมน้ำเงินมุมน้ำเงินต่อยขวา ตึ๊บมุมน้ำเงินต่อยขวา ตึ๊บ มุมน้ำไม่ลงมุมน้ำเงินหันหน้ามามุมน้ำเงินหันหน้ามามุมน้ำเงินหันหน้ามาหันหน้ามา มันเป็นรอยเหลี่ยมบ่แล้วนี่โดนี่ เป็นรอยเหลี่ยมบ่แล้วมันหูหนวกอีกมึงฟังเสียงกูพากบ่ ยกที่สองก็ต่อไปจะเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆมุมแดงมุมแดงมุมแดงมุมน้ำเงินมุมแดงมุมน้ำเงินขยับเข้าหากันมุมแดงมุมน้ำเงินขยับเข้าหากันมุมแดงสับศอกตึก เยี่ยว บ่ตายจังยังกรรมการนับหนึ่ง กรรมการนับสองกรรมการนับสามสี่ห้าหกเจ็ดนับมือถือกันบ่บุ แตกบ่แตกบ่นั่นเบิ่งดูเบิ่งดู แพทย์สนามแพทย์สนามเขามีแพทย์สนาม
เฮ้ย หัวแตกหัวแตก หมออยู่ไสหมอ
แพทย์สนามแพทย์สนาม
โรงพยาบาลมาแพงอยู่ไส ว้าย
เอา
โอ้ยปอบมึงเอ้ย
โอ้ขอโทษค่ะหมออย่างเลย
คุบเกือบไม่กู
ฝากมาเบิ่งนั่นนี่
อาการหนักนะคะ
ฮะ
อาการหนักค่ะ
โอ้
เป็นจัง
หัว
ทำยังไง
ไหนเบิ้งแม่แพทย์สนาม
แตก แบบนี้ต้องผายปอดนะคะ
โอ้บ่ไหวดอกเขาโศกเจ้ามานี่
เฮ้ย ว้าย ไปปอดแม่มึงยังไงหัวแตกไหมหมอ
โอ้ยมึงจะมาผายปอดแม่มึงหยังหัวแตกว่าเป็นจมน้ำยีผากมึง
ผายอีกกรอบนะคะ
เดี๋ยว เอาจังสิ
กูถามได้อีหมอ
ว่ามาค่ะ
มึงใส่ยาสีฟันไก่ชิดคือไก่ขี่
ไก่สวมนะคะ
โอ้
บ่คือดอกเป็นแนวนี่โคศก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ว่าจะไหนครับ
มันหาเลี้ยงเสียข่อยติดคุกเด้เจ้าดูแลให้ข่อยแน่
มีหยังอีกบ้านนี่
นั่น ไปไว้กับหมูตัวกูไม่ได้รูปน้ำหมูไหม
จะคน
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ต้องซับนะคะ
หมดทุกคนพะนะ ตายอยู่หันละมึง
เอาเป็นตะล่มอยู่เป็นตะล่มอยู่ลอยลุกลอยลุก
ค่ะ
ลุก
มาแลนคือจิงโจ้เลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยกูอยากเปิดโลกอีกจักสามเทียผมได้เนาะ
ขอบคุณพี่ชายครับ
จังสี่ไหม
โอ้ยแต่ว่าบางหันสุกตีกันคูบลงพุ่นเด้
ตี
ก็ได้
แมนอยู่แมนบ่
ตีลมลงนี่ก็ได้
ตี
เอาอีกจักบาทก็ได้มุมแดงมุมแดงมุมแดง ตีลมบัดใดมึงได้เงินบัดนั้น
ฮะ
โอ้ยมันบ่แม่นเนี่ยเดี๋ยวสูบังอีหยังกองเอเล่อยู่พุ่นสูจะมาฆ่ากันอยู่นี่ได้จังไหนโดนี่
เอาไปโรงพยาบาลซะไป
โอ้ย
พูดล่ะ
โรงพยาบาล
มาหาตัวพี่ตัวหน่อเพื่อนไป
เอาไปโรงพยาบาล
ตัวจังไหนกองเอเล่อยู่พุ่น
ไป ฮะ
สูจะมาเหตุผิดการพนันบ่ได้กองเอเล่อยู่พุ่นสูเห็นบ่พุ่น
เอาเก็บเอาของ โอ้ยเนาะ
อยู่ทางหลังพุ่นสูเห็นบ่สูว่าหยังพุ่นนะ
สดๆครับผมเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทีมตลกหมอลำเพชรลำเพลินเฮาเมื่อนี้ เล็กๆน้อยๆครับผมมอบเป็นความสุขเสียงสั่งความห้าความบันเทิงเสียงหัวเราะให้กับมิตรรักแฟนเพลง